สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ชมบรรยากาศอยู่ที่หน้าคำชะโนดกันนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ยังปิดอยู่นะครับเด้อ คือป่าดงชะโนด คำชะโนด ยังปิดนะครับยังปิดมื้อนี้ยังบ่ทันได้เปิดเพิ่นก็คาดว่าจะเปิดภายใน เดือนตุลาคมนี้ล่ะครับ ในตอนนี้ยังบ่ทันได้เปิดเอาใจรอนะครับเด้อ FC ครับหากท่านใดที่อยากจะมากราบสักการะปูชา ปู่ศรีสุทโธย่าศรีปทุมมานะครับ ที่ คำชะโนดก็อย่าเฝ้ามาเด้อครับเด้ออย่าเพิ่งมานะครับเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้เปิดกันนะครับ ในการยัดก็ได้เดินทางมาแล้วครับมื้อนี้ แล้วเพิ่นบ่ทันได้เปิดแต่ว่าเพิ่นก็จะประกาศเปิดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในประมาณเดือนตุลาคมนี้นะครับแต่ว่ายังบ่ทันได้มีกำหนดว่าจะเปิดวันใด วันที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งบรรยากาศก็เงียบเหงากันนะครับ นี่ครับ คำชะโนด อากาศยังเงียบเหงา นะครับ อดใจรอนะครับ คงจะเป็น บ่แน่นะครับอาจจะเป็นช่วงปลายเดือนเลยจังใดก็บ่รู้นะครับแต่ว่าก็เพิ่นก็ว่าจะเปิดภายในเดือนนี้แหละครับ คือเดือนตุลาคมนี้ครับปิดเด้อครับเด้ออย่ามานะครับ FC ท่านใดที่อยากจะมา สักการะกราบไหว้ปู่ย่าก็ได้อย่าเฝ้ามานะครับอดใจรอนะครับ ซึ่งเพิ่นยังบ่ทันได้เปิด นะครับนะ บรรยากาศรอบๆข้างทาง ของคำชะโนดเงียบเหงานะครับ ซึ่ง ก็แอดก็ว่าจะมากราบไหว้สักการะบูชาปู่ย่าแต่ว่าก็ปิดก็เลยไปหา พ่อตาจ้ำคนเก่านะครับ พ่อตาจ้ำทอง นะครับ ก็เลยได้ตัวเลขตัวเบอร์มาฝาก FC ก็คือ95ตัวเดียวหางเดียวนะครับนะ95ตัวเดียวหางเดียวไปเลยนะครับ เงียบเหงานะครับเงียบเหงา การเดินทางออกไปนะครับ ไม่อาจจะไปที่วัดป่าคำชนนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะไปที่วังนาคินนะครับว่าจะไปที่วังนาคินสุดท้ายแล้ว เพิ่นก็ว่าทางจะไปน่าจะไปยากก็เลยจะบ่เข้าไปนะครับเนาะจะเลยไปวัดป่าคำชนเลยนะครับ ซึ่งขั้นหนึ่งกันได้เดินทางออกก่อนแล้วครับบ่รอกันเลยนะครับแอดไปต้อง เรียนตามที่หลัง นี่นะครับ ร้านค้าแต่ละร้านก็ส่งเงียบเหงากันนะครับ ซึ่ง คำชะโนดยังบ่เปิด นะครับ ร้านค้าร้านขายก็เงียบเหงากันแน่ เป็นเพิ่นว่าที่เพิ่นเฮ็ดเครื่อง ถวายปู่ถวายย่านะครับ ยัง บ่ทันได้ เปิดก็เลยบ่คึกคื้นนะครับคนเข้าไปไหว้ก็ คือไหว้อยู่ทางด้านนอกนะครับไหว้อยู่ริมถนนได้นะครับเพิ่นจะตั้งโต๊ะให้บางห้างร้าน สำหรับ FC ท่านใดที่ว่าอยากจะมากราบมาไหว้ ปู่ย่าปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมานะครับก็คือไหว้ได้ทั้งด้านนอกนะครับ เพิ่นจะตั้งโต๊ะ จัดสถานที่ให้อยู่ริมถนนนะครับไหว้อยู่ทางด้านนอก ซึ่งทางด้านใน บ่มี ผู้เข้าไปไหว้ได้นะครับเพิ่นปิดนะครับช่วงนี้ ก็อดใจรอนะครับอย่าเฝ้ามานะครับ FC ท่านใดที่อยากจะมาไหว้กราบมากราบมาไหว้ปู่ย่า อดใจรอไว้หรือว่าอดใจบ่ได้อยากมาก็มาได้อยู่ดอกครับ แต่ว่าก็ไหว้อยู่ทางด้านนอก จะเป็นอยู่ริมถนนนะครับ ซึ่งห้างร้านบางห้างร้านมันก็ยังตั้งอยู่นะครับ เป็นพวกเครื่องเซ่นไหว้ของปู่ย่านะครับ มันก็ตั้งอยู่เพิ่นก็จะมีตั้งโต๊ะให้นะครับ เพิ่นจะพาไหว้ทางด้านนอกนะครับซึ่งจะมีผู้นำพาไหว้ ก็คือเจ้าของร้านเพิ่นแหละครับพาไหว้เนาะครับเนาะ แต่ว่าบ่ได้เข้าไปไหว้อยู่ต่อหน้าศาลนะครับแต่ว่าก็อยู่ในบริเวณพื้นที่ของปู่ของย่าคือเก่าบางท่านเพิ่นก็มาไหว้ตามปกติคือเก่านะครับ ซึ่งผู้ศรัทธาเพิ่นก็ อยากมาไหว้เพิ่นก็ไหว้อยู่ทางด้านนอก อยู่ในสถานที่เพิ่นจัดไว้ให้นะครับ ไปแล้วครับกำลังเดินทางออกไปนะครับอย่าลืมนะครับติดตามในคลิปต่อไป ว่าที่วัดป่าคำชนจะมีดีมีเด็ดจังใด นะครับจะมีตัวเลขแนวทางฝาก พี่ฝากน้องบอนะครับ จะเป็นช่วง บ่ายๆนะครับ เพื่อมี ผู้เขามาทางด้านวัดป่าคำชนนะครับหรือว่ามีร่างทรงหรือว่า มีอาจารย์เด็ดๆดีๆเขามาก็บ่แน่นะครับเนาะ ถ้าบ่มีแท้ๆก็คงจะได้ไปขอกับ เจ้าปู่เจ้าย่าเฮาดอกครับ เอาไปฝาก FC ทุกท่านนะครับ
มันรถเราบ่ จอด อะไร
ก็คงจะเป็นพักกินข้าวกันนะที่ครับ
ทำไม
ไปที่วัดป่าคำชนกันนะพักริมทางนะครับโอ้ยฮ้อนหลายนะครับ
กินแตะหน้านั่นเนี่ย เดี๋ยวดูนี่เจ้ามือเลี้ยงไอ้ตะคิม
แล้วครับ โอ้มื้อนี้
คนถือหวยแล้วก็ต้องเลี้ยงล่ะเนาะ
โอ้ผู้ถือหวยผู้เป็นโชคดีนะครับ
ถือเด้อลอตเตอรี่พุ่นเด้อ
งวดหน้าให้ถูกอีกนะครับเด้อเจ
โอ้สาธุ
ให้ถูกอีกให้ถูกอีกโอ
สมพรปาก
โอ้สวัส้ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ใจดี
อาจจะคลิปอยู่เด้ออาจจะคลิปอยู่เด้อ
มื่อนี้เจียตะคิม
เข้าไปมื้อนี้ก็เพิ่นบ่ทันได้เปิดนะครับ วัดป่าคำชน
มื้อนี้มาเที่ยวคำชะโนดก็ได้แวะกินไอศครีม
วัดป่าวัดคำชะโนดนะครับ
เย็นๆเพราะว่าอากาศมันร้อน
ครับผมเอาไปคำชะโนดเพิ่นบ่เปิดกันก็เลยออกมาฮ้อนแห้ง มีเจ้ามือเลี้ยงนะครับนี่ครับเจ้ามือนะครับ
นี่เด้อเจ้ามือแต่ว่าผู้จกเงินผู้เด้อ มาให้ดี
เอาเพิ่นมีโชคกันนะครับ
ผู้โชคดีบ้าง
ท่านผู้โชคดีเอาวันไหนถืออีก
ว่าไงได้รับเก่า
ให้โชคให้มันอีก นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้ามือนะครับเจ๊ใหญ่เพิ่นเลี้ยง
วันนี้พระท่านได้ตาได้อยู่มันหลายบอนแต่ว่าบอนที่แน่คือ
มื้อนี้ผมนะครับมั่งหนึ่งอัน9595วันนี้95
ถ้าเบิ้งมืออีกหลังอันบุญกับเขาประดับดินนี่ก็เบิ้ง
ก็ ติดตามเอาครับติดตามในช่อง YouTube เอาครับช่องทองใสพารวยนะครับครับ
จังกี่ได้ตัวนี้ได้ตา
นะครับ เพราะว่าพวกนี้ไปหลายสถานที่นะครับ
หลังเขาประดับดิน
สถานที่หนึ่งบ่เขาก็มี
ต้องใส่พังด้วย
หมองไม่เขานะครับ
ต้องมันทั้งบนทั้งล่างให้กันตัวประตา
เขาแต่ว่าเจ้าของบ่ซื้อเอา
เบิ้ง
เดินทางต่อแล้วนะครับ ต่อกำลังจะออกไป เบิ่งบรรยากาศริมทางครับ จากริมทางท้องฟ้าโปร่งนะครับ บ้านคำเจริญ บรรยากาศครับ ห้างร้านก็มีแต่ห้างร้านเป่านะครับช่วงนี้ นี่ครับห้างร้านเปล่าๆ ใจรอประมาณ ครึ่งเดือนหรือปลายเดือนนะครับคงจะ มีคือเคลื่อนขึ้นมานะครับช่วงนี้ เอาไปสักก่อนนะครับ ก็ลองให้พากันเร่งเข้าไปที่ วัดป่าคำชนนะครับ ยังไงก็ติดตามในคลิปต่อไปกันนะครับเด้อ ตามในคลิปต่อไปกัน นะครับ ห้องพักห้องเช่าก็เงียบเหงานะครับ เพราะว่าบ่มีแขกทางไกลเขามาพักกันนะครับ คำชะโนดเปิดบางท่านก็ จะมาพักตามที่พัก ที่ใกล้เคียงนี่ก็คงแน่นหนาขึ้นนะครับ แต่ช่วงนี้ บ่ค่อยมีคนเขามาพักกันนะครับ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็บ่ค่อยมานะครับเนาะ ท่องเที่ยวไม่มาเพราะว่า คำชะโนดเพิ่นบ่เปิดกันนะครับ บ้านกำแมด นะครับเบิ่งแต่ละร้านนะครับ ว่างเปล่ากัน เอาสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะต้องได้ขอยุติการถ่ายทำไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเพราะว่า ออกมาทางด้านนอกจะมีรถมาหลายนะครับเกาะเจ้าแม่นาคีบ้านดุง 2.7 กม.บ่ได้เข้าไปนะครับเด้อเพราะว่าทางด้านในเพิ่นก็ว่า มันน่าจะไปยากนะครับก็เลยต้องขอเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับเพื่อให้แห้งแล้งก็นี่เขาจะ ได้พา FC เข้าไปเบิ่งนะครับเนาะ ที่เกาะเจ้าแม่นาคีนะครับ มื้อนี้ก็ไป ชมกันทั้งด้านวัดป่าคำชนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอยุติการถ่ายทำไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในคลิปต่อไปซึ่งจะไปที่วัดป่าคำชนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม